ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ในน้ำมันรำข้าวไรซี่ก็มีสูงถึง 18,000 ppm นะคะ ppm ย่อมาจาก part per million นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยวัดตัววิตามินและสารอาหารนะคะที่มีอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ ซึ่งถือว่าตัวน้ำมันรำข้าวไรซี่เนี่ยมีไฟโตสเตอรอลสูงที่สุดนะคะในผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปที่วางขายบนท้องตลาดนี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูสูตรน้ำสลัดที่2กันนะคะ พร้อมยังคะ ลองดูนะคะ เมื่อกี้เราทานออกผลไม้เยอะไปแล้วนะคะ คือได้ผลไม้จากการทำกับน้ำสลัดนะคะ ตัว ginger yogurt dressing นะคะ หรือน้ำสลัดขิงกับโยเกิร์ตนั่นเอง สูตรที่2ค่ะ อันนี้สำหรับคนชอบรสแซ่บค่ะ มีน้ำสลัดอะไรมาฝากคะน้องออน
Spicy Herb Dressing ค่ะ
Spicy Herb Dressing นะคะ ได้ยินชื่อแล้วนะคะ ถ้าจะให้แปลชัดๆก็คือน้ำสลัดนะคะ ที่ทำมาจากสมุนไพรต่างๆ และก็มีรสชาติแซ่บค่ะ คือ spicy ก็คือแซ่บหรือว่าเผ็ดนั่นเอง ออกเผ็ดหน่อยนะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับน้องๆ หรือว่าคุณที่อาจจะไม่ชอบรสเผ็ดนะคะ แต่ดิฉันเชื่อว่าสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่แบบประเภทชอบพวกแบบส้มตำหรือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะไรต่างๆนะคะ ชอบความเผ็ดร้อนของน้ำจิ้มหรือว่ารสชาติเครื่องปรุงนะคะ ที่ออกมาแนวเปรี้ยวเผ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ มีส่วนผสมหลักอะไรบ้างคะ
ก็จะมีพริกนะคะพริกขี้หนูกระเทียมใบโหระพาค่ะแล้วก็เป็นน้ำมะนาวน้ำส้มแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำส้มอะไรคะ
เป็นน้ำส้มสายชูจากข้าว
เป็นน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวนะคะ
ค่ะมีพริกขี้หนูค่ะกระเทียมน้ำมะนาวน้ำส้มสายชู น้ำเชื่อมใบโหระพาค่ะแล้วก็มีเกลือแต่งรสเล็กน้อยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นน้ำมันรำข้าวไรซ์ซี่ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการทำน้ำสลัดนะคะใดๆก็ตามมันจะมีส่วนที่เป็นน้ำมันนะคะกับมีส่วนที่เป็นความเปรี้ยวอยู่ นอกนั้นเนี่ยเราสามารถจะดัดแปลงได้นะคะตามความชอบของเรางั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
อันนี้จะง่ายมากค่ะก็คือใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นค่ะแล้วก็ปั่นเข้าด้วยกัน
ง่ายขนาดนั้นนะคะ ใส่ทุกอย่างลงเครื่องปั่นนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีนะคะ ขอแนะนำให้สับละเอียดนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ สับกระเทียมให้ละเอียด สับพริกให้ละเอียดนะคะ โหระพาสับละเอียด แล้วก็ที่เหลือก็คือใช้ตะกร้อมือได้เหมือนกัน แต่วันนี้เพื่อความเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อความอร่อยของทุกท่านเนี่ยจะปั่นให้เป็นเนื้อเนียนค่ะนะคะ อย่างที่บอกว่าเรื่องการทำอาหารนะคะ เราสามารถดัดแปลงได้ค่ะ แล้วก็แนวคิดสำคัญนะคะ คือทางเราก็อยากจะแนะนำเรื่องของการ ทานอาหารนะคะ แทนยานะคะ คือเป็นการป้องกันสุขภาพโดยใช้อาหารค่ะ ก็อย่างที่งานนี้นะคะ มีคอนเซ็ปต์ที่ตั้งใจจะบอกพวกเราอยู่แล้วนะคะ Thailand Health and Wellness นะคะ สุขภาพเรานะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ สิ่งใดที่ดีกับร่างกายเราหยิบจับเข้าปากนะคะเคี้ยวย่อยนะคะอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะคะเราเลือกหน่อยนะคะว่าอะไรที่ดีอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่าตามใจลิ้นอย่างเดียวนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเราได้พืชผักนะคะหรือว่าอาหารจากธรรมชาติมากๆเนี่ยจะดีมากนะคะก็เชียร์นะคะให้ทานข้าวกล้องกันนะคะทานผักผลไม้ออร์แกนิกนะคะแล้วก็เลือกนะคะผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการน้อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่สำคัญนะคะก็อยากจะฝากไปถึงพวกเรากันค่ะถึงแม้จะไม่มีเวลานะคะแต่เราเลือกได้ค่ะก็คือก่อนจะทานนี่เลือกสักนิดนึงนะคะ น้องออนก็ทำเอาใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันรำข้าวไรซี่ค่ะ แล้วก็รอการปั่นนะคะ จากนี้นะคะเรารอคุณน้องออนตวงอยู่นะคะเรามาถามคำถามแจกรางวัลกันอีกสักวันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามนะคะ พร้อมนะคะเอาละค่ะอยู่ในเอกสารนี้นะคะ ในตัวน้ำมันรำข้าวไรซี่นะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีวิตามินและสารอาหารอยู่หลายชนิดแล้วก็มีในปริมาณมากนะคะทั้งโอริซานอลนะคะมีถึง 8,000 ppm นะคะไฟโตสเตอรอลนะคะที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลมีถึง 18,000 ppm ยังมีอีกตัวนึงค่ะคือวิตามิน E นะคะมีถึง2กลุ่มค่ะใครจะตอบยกมือค่ะ ใครได้แล้วต้องอีกทีนะคะใครได้แล้วอย่าเพิ่งตอบนะคะ ค่ะ1 2 3โอ้โหดิฉัน ลำบากใจจริงๆค่ะมีผู้ช่วยไหมคะในฟลอร์มีผู้ช่วยไหมคะว่าใครยกมือก่อนถ้าท่านที่ตอบแล้ว อย่าเพิ่งต้องให้คนอื่นขออีกทีได้ไหมคะเดี๋ยวคุณเสื้อดำมาช่วยดิฉันมองเลยนะคะถือว่าช่วยกันนะคะเดี๋ยว ดิฉันจะให้นะคะเดี๋ยวนับ1 ถึง 3ก่อนนะคะแล้วก็ยก2มือนะคะ1 2 3ใครยก2มือก่อนคะแล้วก็ยังไม่ได้ตอบด้วยค่ะ ค่ะวิตามินอ e มี2กลุ่มนะคะคืออะไรบ้างคะ
โทโคฟีรอลครับ
2กลุ่มค่ะ
และโทโคไทรอีนอลครับ
ถูกต้องค่ะในน้ำมันรำข้าวนะคะเป็นน้ำมันที่มีวิตามินอีถึง2กลุ่มนะคะคือโทโคฟีรอลและก็โทโคไตรอีนอลค่ะซึ่งวิตามินอีนะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของดูแลเรื่องของป้องกันลดหรือว่าลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจด้วยนะคะขอเชิญรับรางวัลด้านหน้าเลยค่ะ แหมดิฉันหันไปถามคำถามเดียวน้องออนปั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวมอบรางวัลให้นะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลองทานกันนะสูตรนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถทานเผ็ดได้ก็เว้นวรรคก็ได้นะคะแต่ว่าเผ็ดมากไหมคะน้องออน
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะคะซึ่งในนี้นะคะเพื่อเพิ่มนะคะความ เขาเรียกว่าสดชื่นอย่างที่บอกเราทานผักผลไม้เยอะขึ้นนะในนี้จะมีผักออร์แกนิกนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะเห็นหลายๆท่านเนี่ยนั่งอยู่ก็เราก็อยู่ในวัยค่อนข้างกลางคนแล้วใช่ไหมคะเราเพิ่มเรื่องแคลเซียมหน่อยก็จะดีนะคะจริงๆในผัก สดนี่ก็มีแคลเซียมอยู่บ้างแล้วนะคะแต่ว่าดิฉันเองเสริมด้วยตัวมีปลาเล็กปลาน้อยกรอบให้ด้วยนะคะจะได้แคลเซียมเพิ่มมากขึ้น ใครสนใจจะ test สูตรนี้นะคะอย่าลืมเผ็ดนิดหน่อยนะคะยกมือค่ะเดี๋ยวฉันนับได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวลงไปเสิร์ฟข้างล่างนะคะเราเตือนคุณแล้วนะคะว่าสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่รักความเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะ แต่ดูน้ำสลัดเลยคะหน้าเนียนมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้ามีเครื่องปั่นก็จะได้ลักษณะของเนื้อน้ำสลัดที่เนื้อเนียนอย่างนี้นะคะค่ะเดี๋ยวทาง ฟลอร์นะคะจะลงไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้คะแนนหน่อยนะคะ เรื่องเผ็ดนิดหน่อยอย่าว่ากันนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่นะคะท่านผู้ฟังและผู้ชมตรงนี้นะคะสามารถนะคะจะเอาไปทำที่บ้านนะคะได้จะได้น้ำสลัดรสชาติอร่อยนะคะเก็บในตู้เย็นได้ประมาณสัก 2-3 วันนะคะจริงๆเราก็อยากให้ทานสดเลยก็จะดีนะคะเพราะจริงทำแป๊บเดียวเสร็จนะคะทำแล้วทานเลยจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเก็บไว้ทานก็อย่านานวันนักนะคะเพราะว่าส่วนผสมเราใช้ธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญเราทำทานเองนี่ดีมากนะคะก็ไม่มีสารกันบูดนะคะมีส่วนผสมที่เราคัดเลือกเองกับมือก็รับประกันได้ว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ไหนสำหรับท่านที่ทานแล้วนะคะขอคะแนนหน่อยค่ะ ให้10เลยเหรอคะให้10เลยนะคะโหเมื่อกี้คุณพี่ให้5ค่ะคราวนี้ให้10นะคะมีให้เต็มเลยนะคะให้คะแนนเต็มเลยนะคะโอ้ค่ะ ดีใจมากๆนะคะก็สูตรนี้เราก็คิดค้นขึ้นมานะคะก็คือดัดแปลงมานะคะจากตัวพืชผักสมุนไพรไทยเรานี่แหละค่ะแล้วก็เอาใจคนชอบทานรสแซ่บนะคะถ้าถูกใจนะคะติดตามไปดูสูตรกันได้นะคะใน Facebook ของ Ricey for You นะคะตัว Facebook รายละเอียดอยู่ในเอกสารแล้วนะคะแล้วก็ฝากน้ำมันรำข้าวไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นน้ำมันเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะในของกลุ่มบริษัทน้ำมันบริโภคไทยก็จะมีทั้งน้ำมันรำข้าวคิงนะคะทั้งขวดกลมนะคะแล้วก็คิงขวดเหลี่ยมฝาสีทองรวมถึงน้องใหม่ล่าสุดนะคะ Ricely ค่ะมีโอโซนสูงที่สุดนะคะเลือกที่ดีที่สุดนะคะเพื่อสุขภาพเลือกน้ำมันรำข้าวในการปรุงอาหารนะคะวันนี้นะคะทางฉันเองกับน้องออนก็ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าคงได้พบกันก็ทักทายกันนะคะหรือไปที่บูธเราก็ได้ค่ะบูธเรานี่เบอร์อะไรนะคะ คะ C 477เหรอคะ A7 นะคะโทษนะคะบูธเราอยู่ที่ A7 นะคะ เดี๋ยวให้หนุ่มน้อยนี่
ที่บูธ K7 นะครับ
อยู่ด้านนี้นะคะ K7 นะคะไปคุยต่อกันได้นะคะงั้นวันนี้ดิฉันนะคะกับน้องออนลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับขอเสียงปรบมือนะครับคุณบุษกรอ่อนประดิษฐ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับบริษัทน้ำมันบริโภคไทยจำกัดนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครั
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปหลังเวที
บ โอ้โห